วัสดีครับ วันนี้เรามากินน้ำปลาคลุกสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่คลุกน้ำปลาหวาน
อืม
นะคะ
ตอนนี้อย่ายุ่งอีกนะวายุอยากกินแล้วเนี่ย
ค่ะนี่โชว์ก่อน
โคตรใหญ่มาก
ไม่ แม่จะโชว์นี่
ลูกแปลกๆนะทุกคน
นี่ทุกคน อันนี้อาจจะบังลูกชายหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบ ใช่ไหม
แค่เยว
ชิมกันเลยนะคะทุกคน
แย่งของยูเลยแม่ ของวายุคือแบบนี้ คืออันนี้
กิน
ทุกคนฟังเสียงนะว่ามัน
เอาหัวออกมาด้วย
เสียงเป็นยังไง
แต่ห้ามพูดนะถ้ากินอ่ะ ไม่งั้นเสียงมันจะดัง
หัวเราะก่อน เมื่อกี้วายุเกือบหัวเราะได้ อร่อยนะครับ แล้วก็เราจะทำแบบนี้นะ จิ้มแบบนี้เลย
โอ๊ย
เกือบตก
อร่อยมาก
ไอติม ทุกคน ไอติม ไอติม
ดู ไม่เผ็ดเลย
นะ
ไม่เผ็ด
ระวังท้องเสียนะแม่
ครับ
โอ้ย ไม่อยากกินเลย
ลองจิ้มดูสิ ไม่เผ็ด เดี๋ยวทำเสียงเจ็บๆ เพราะว่าเสียงไมค์มันดัง
จบจบเจ็บเจ็บ
วันนี้อัดคลิปกล้องแนวนอน ทุกคนลองไปทำกินดูนะ อร่อยมาก พริกน้ำปลาทำเองนะคะ อาจจะดูสีสันไม่ค่อยน่าอร่อยแต่ว่าอร่อยนะคะทุกคนรสชาติอร่อยมาก อันนี้จะสดเนี่ย
แม่ยุลองกินสดๆดูมันเหมือนเยลลี่เลย มันเหนียวอะ หนูไม่กินตรงที่มีตรงนี้นะทุกคน ไม่อยากกินตรงขนมัน ตัวตะเด็ก
ไม่เอาให้ลูกใหญ่
ใหญ่ที่สุด เอาลูกใหญ่ที่สุด นี่ทุกคน ใหญ่ที่สุดในบรรดาอยู่อะ ผมชอบมันตรงนี้อะทุกคน โอ๊ย
เปรี้ยวหวานนิดนึง
นี่จะเอามาพัน เปิดออกมาแห้งพอดีนะ
แม่กินจะหมดแล้วยังไม่ได้กินเลย
ฮะ
แม่กินจะหมดแล้ว
ก็ไม่กินแบบทีเดียวแบบนี้
กินโชว์เลย
โอเคมาแล้วทุกคน ชุดกว่า ไม่ใช่ เราเล่น มาจะกินแล้วนะ อุ้ยอุ้ยไอติมของเท นี่ เหมือนไอติมเลยอ่ะทุกคน
ทิชชู่ไม่มีเหรอ เอาออกจากไม้สิ
ฮะ
เอาออกจากไม้แล้วก็กัดครึ่งเลย เดี๋ยว
ไม่ชอบกัดตรงนี้อ่ะ
ทิชชู่มาลอง ทำไมไม่กัดฟันหน้าล่ะ
แมว
ฟันหน้าไม่มี เช็ดปาก อลิฟกิน
เราเช็ดก่อน
อากินลูกนี้แม่จะปิดคลิปแล้วนะ
โอเค
ได้ไหมครับ
ครับ
นี่ชอบกินอะไร
สิ่งที่ยุกกำลังกินอยู่นะสตรอเบอรี่สับปะรดให้ที่สองมะนาวให้ที่สาม
เอากัดเข้าไปหมดเลย เมื่อไหร่ฟันข้างหน้าจะออก
ผิดพลาดอย่างนึงแม่ ฟันข้างหน้านี้ไม่ยอมขยับเข้าไป
มาเราปิดคลิปกันเถอะ
ทุกคนครับ คลิปนี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
บาย